เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมอยู่ผม Beerchanelkb หรือเบียร์ซังกันในเกมของ Thefinals นั่นเองนะครับผมโอเค วันนี้เราจะมาทำอะไรกันนะทุกคน ทุกคนดูนี่เนี่ยผมจะให้ดูอะไรนะครับ เฮ้ย Solo Bank it ครับผม คือแบบว่าไม่เป็นโหมดใหม่ที่เพิ่งอัปเดตเข้ามา เพราะว่าอะไร เพราะว่าพวกเราน่าจะบ่นกันนะว่ามันไม่มีโซโล่คือผมอะบ่นเกือบตลอดนะครับว่ามันไม่มีโซโล่ให้ผมเล่นนะผมเพราะว่าแบบเราจะได้ไม่ต้องมาเป็นแบบภาระเพื่อนร่วมทีมนะเวลาเราจะเข้าไปซ้อมนะผมคือแบบแพ้ก็คือแพ้กูคนเดียวนะครับชนะก็แบบว่าใครจะชนะก็ได้นะเราไม่ต้องไปซีเรียสนะผมมันก็เหมือนด่านที่เราเอาไว้ซ้อมยิงนะครับทุกคนนะคือมันจะมี 12 ตี้นะผมแล้วก็เกิดได้ไม่จำกัดนะครับคือแบบมีแค่เราคนเดียวเลยนะผมก็ที่ผมจะเอาไปลองเล่นก็จะเป็นคือผมแนะนำหายตัวกับปืนที่ทุกท่านอยากเอาไปฝึกเล่นนะผมหรือว่าทุกท่านอยากจะแค่เข้าเอาคืออะไรวะหรือว่าทุกท่านอยากจะแค่แบบว่าเอา snipe ไปฝึกยิงเนี่ยก็ได้นะผมแล้วแต่คนนะครับแต่ว่าผมเห็นอะหลายคนอะเอาหายตัวไปเยอะนะครับคือผมอะจะเอา snipe ไป2คนเว้ยแล้วผมก็เจอพวกแบบพวกที่เอาลูกซองกับหายตัวมาตุ๋ยหลังผมนะครับตลอดเลย ซึ่งมันก็เลยทำให้แบบว่าการฝึกยิง snipe เป็นเรื่องอะไรที่ยากมากนะผมถ้าคุณไม่ได้เล่นเป็นตี้นะครับคือถ้าจะได้ snipe มันโซโล่ยากอยู่แล้วนะทุกคนคือวันนี้ผมก็เลยว่าจะเอาไปฝึกยิงปืนกลหน่อยนะโดยการที่เรานั้นจะเอาหายตัวนะผมกับปืนกลนะครับโอเคก็รอบนี้ก็จะเล่นแบบไม่คิดอะไรเลยนะผมคือแค่อยากจะยิงนะครับส่วนเรื่องตังค์เรื่องอะไรก็ช่างมันนะผมเป็นเรื่องรองนะครับคือแบบถ้าเราเก็บตังค์ได้ไปฝากทันก็ฝากนะครับถ้าไม่ทันก็ไม่เป็นไรผมก็แค่อยากจะมายิงนะครับโอเคเราจะเล่น Solo Bank it นะผมเดี๋ยวจะเล่นให้ดูว่าเป็นยังไงนะคือแบบว่ามันก็เหมือน deathmatch อะทุกคนจริงๆบ่นจนเขาเอาเข้ามาเอาเลยครับทุกคนมาแล้วนะนี่เราก็สามารถมาเลือกสายตรงนี้ได้ด้วยนะผมแต่เราไม่สามารถเปลี่ยน ability ได้แล้วนะครับเราใครที่อยากลองฝึกยิงปืนพวกแบบปืนพกอะไรอย่างงี้ก็ลองมาฝึกที่นี่ได้นะแต่ก็อาจจะหัวร้อนนิดนึงนะผมเพราะว่าเราน่าจะได้ตายบ่อยนะครับ นี่ครับผมมันก็จะไม่พูดชื่อทีมชื่ออะไรเลยนะครับ คือแบบมาอย่างนี้เลยทุกคน <laughs> เนี่ยจะมาอย่างนี้เลยนะครับ
We're playing Solo Bank It. In this free-for-all competition, coins from vaults or take them away from eliminated opponents and then deposit their holdings.
มาดิ
And with every elimination granting our contestants instant cash, this competition will be a high-speed dash for riches. Buckle up, everyone. Our first elimination is really sending a message. This match is on.
This might get crazier than I expected.
โอ้ เอ้ยเห็นเหรอเอ้ยเห็นได้ไงวะ
A contestant just opened a vault.
โหแล้วตังแบบ ไม่ใช่ตังแล้วเลือดเราแบบว่าอย่างน้อย ส่วนมากเขาจะไปแคมป์กันตรงนู้นนะตรงที่แบบว่า
Coins banked by a contestant.
มันเป็นที่ฝากตังครับ เพราะว่ามันมีที่ฝากตัง2ตี้แล้วมันก็ที่ฝากตัง2ที่นะครับ แล้วมันก็แบบเนี้ยทุกคนดูดิ ทุกคนคือศัตรูกันหมดเลยนะทุกคน ไม่มีมิตรภาพในเกมนี้นะครับไม่มีมิตรภาพก่อตัวขึ้นในใจฉันนะครับ เฮ้ยเหมือนผมเห็นคนเลยว่ะ โอ้โหเย็ดเค แล้วเราเกิดไวมากนะทุกคนคือเราตายแล้ว5 วิเราเกิดแล้วอะ คือแบบเตรียมตายรัวๆนะทุกคนเหมือนเราแบบเล่นเหมือนเรากำลังดูหนัง RE0 อยู่นะ <laughs> โอ้ยเย็ดเท่สำหรับใครที่อยากซ้อมยิงก็มินิเกมนี้ก็ตอบโจทย์นะครับสำหรับคนที่อยากซ้อมยิงนะ วันนี้ผมก็มาซ้อมยิงแล้วกันนะ เพราะว่าปกติผมเล่น snipe นะครับผมรู้สึกว่า snipe เล่นง่าย เนี่ยผมยิงปืนกลไม่โดนเลยทุกคน
A contestant just opened a vault.
จริงๆปืนกลอะมันควรจะเล่นง่ายกว่าปืนอื่นนะครับ โอ้ยโอ้ยกูก็โดนเหมือนกันเกมนี้จะชนะได้โดยการที่แบบว่าคนตังที่เยอะสุดจะชนะนะทุกคนก็ดูดิครับไอ้นั่น 9,000 นะผมส่วนเรา 1,500 นะครับเราก็ใกล้เคียงอยู่นะ เราใกล้ชนะเหมือนกันนะครับ แต่เหมือนข้างบนจะมีคนนะ โอ้ ฝากตังค์ ได้ไหม
A vault has been opened again, and the riches inside are now up for grabs.
ฝากหน่อยก็ได้1,000ก็ยังดีอ๋อ โอ้มีตังค์ ที่ฝากตังค์ที่ใกล้ที่สุดอยู่ตรงนู้น นี่ไงเอา แม่ง โอ้โหแล้วแบบว่า แม่งตกแบบ ช่องตรงกลางพอดี
Vault open.
แม่งตกแบบช่องตรง
That's a sizable amount of cash added to the mix.
กลางพอดีอะทุกคน แม่งโคตรแย่ เอิญ เราก็หายตัวรอเหมือนกันนี่นะ
A few more coins in the bank for one of our contestants.
โอ้โห10,000เลยอะ ทุกคนดูตังค์แม่งดิ เฮ้ยขอได้เปล่า <laughs> ขโมยตังค์ ขโมยตังค์
A vault has just been opened and it's
โอ้เชล โอ้ยลูกซองโอ้ โห
A few more coins in the bank for one contestant.
อ้าวแล้วตก <laughs> เขา ยิงกันตรงไหนวะ
Is holding on to a dangerously hefty sum of coins.
นึกเหมือนจะยิงกันตรงโน้นนะครับทุกคน
As our viewers can see, coin
นั่น ไงข้างล่างนั่น
A contestant just scattered into a mountain of coins. Finders keepers.
โอ้
It's not just about collecting coins, folks. They need to be deposited too.
เฮ้ยปิดประตูขังตัวเองโอ้โห
That could be a costly mistake.
โอ้ได้ที่สี่ วูที่สี่ก็ไม่แย่นะเอาละทุกคนเดี๋ยวเรามาเล่นอีกเกมหนึ่งนะเกมแถมเกมแถมเล่นอีกเกมหนึ่งเล่นอีกเกมหนึ่งเอาละครับทุกคนมาแล้วเฮ้ยรอบนี้เราเปลี่ยนปืนไหมเอาเราลอง shotgun นะลอง shotgun บ้าง shotgun มันก็จะไม่ง่ายไปหรอมันจะง่ายไปนะ <laughs> อ่ะเดี๋ยวเราลองเล่นแบบง่ายๆดูมันจะง่ายจริงไหม ยา Let's do it
Contestants will grab coins from vaults or take them away from eliminated opponents and then deposit their holdings.
ผมได้ยิน เสียง เออ หนีก่อนเถอะหนีก่อนเถอะ เออมีคนกำลังลงไป แต่เวลาเราขึ้นมาแล้วนะ บ๊ายบายนั่นไงที่ฝากตังค์ อ๋อ ผมบอกแล้วมันจะเล่นง่ายไปลูกซอง กับหายตัวครับทุกคน
Every coin counts. Nice deposit.
มันเกรียนนะเออ
Vault open. Time to grab that cash.
เออ เอาตัวนี้มีที่ฝากตังค์ด้วยงงเลย เอาเราได้ฝากตังค์เฉยครับ เดินมาเจอที่ฝากตังค์ ผมอยากรู้ครับตัวโล่ไม่มีวันพังเหรอโล่มันไม่มีวันพังเหรอครับ โอ้ย โหฟันสองทีเลยอะฟันสองทีตายแล้วอะโคตรแรง เอ้ย เฮ้ยเสียงค้าง โอ้โหโคตรแรงคือตรงนี้แบบว่ามันมีแต่คนเล่นหายตัวทุกคน ผมรู้สึกว่าถ้าเขา nerf หายตัวเนี่ยจะดีมากเลยครับ อย่างเช่นแบบทำให้มันดูง่ายขึ้นกว่านี้
Contestant just opened a vault.
เพราะผมรู้สึกว่าหายตัวนี้มันดูยากเกินทุกคน เฮ้ย อ้าว โอ้ย จะตายแล้ว
Successful deposit.
ปล่อยฉันไปเถอะนะ
To their
อ้าวตัง อ้ายิง
A vault has just been opened and it sure exploded into a rain of coins.
โอ้ย ที่สี่เหมือนเดิม อ่ะโอเคนะผมก็สำหรับนี้ก็พอหอมปากหอมคอนะเป็นคลิปสั้นๆนะผมว่ามันมีด่าน deathmatch แล้วนะทุกคนโอเคก็สำหรับใครที่เข้ามาดูใหม่ถ้าชอบใจก็ลืมกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผมโอเคสำหรับนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ บ๊ายบายจ้า